สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
ดิงจ้าเอ้
อ้าววันนี้ไม่เห็นมีเมนูอะไรเลยอ่ะ
เออกินข้าวเหนียวกับพ่อนี่
วันนี้
กินกินข้าวเหนียว
วันนี้พี่หน่องหน้าตาประหลาดแปลกไปหน่อย
พี่หน่องโดนความอ้วนแล้ว
พี่หน่องหนีไปแล้วพอเขาเห็นเมนูนี้เขาหนีไปเลยเว้ย
ไปอยู่เฮ็ดหยังสนะไปตัวกูบ่อยู่
<laughs> นี่แต่พี่ต้องกินพี่เจ้าของช่อง
อีหยังเดียว
อ่ะอันนี้เตรียมมาให้พี่เขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อือ
โลมอบวิดเกนิเวีย
โล โอ้โลม็อบ
ถ้าภาษาไทยเขาจะง่ายๆนะมันเป็น ปลาดองของพวกแถบสแกนดิเนเวีย
อ๋อ
พวกคนที่มันหิมะตกทั้งปีอ่ะ
อ่า
อ่าอันเนี้ยคืออาหารหลักของเขา
เหรอ
ปลาดอง
ก็ถ้าบ้านเราก็อะไร บ้านเราไปปลาส้มอะไรพวกนี้เหรอ
เออเป็นไปได้นะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันรสชาติเป็นไง แต่ขอบอกเลยว่าดูข้างนอกเนี่ย ไม่น่ากินเลย เหมือนงูอ่ะ
เออมันเหลื่อมๆคืองูนี่ไหมนี่ลุงพี่น้องเนี่ย
อืม ปลาอะไรวะ
นี่
อืม
มัน
เหลื่อมๆคืองูนี่ไหมนี่อีดีเนี่ย
อืม อืม
มันคือปลาอะไรอ่ะตัวรู้ไหมเนี่ย
อืม
แฮร์ริ่งแฮร์ริ่ง
อ๋อแฮร์ริ่งโอเค เป็นปลาของฝรั่งเอามาดองแต่ดองของฝรั่งอ่ะกับของไทยไม่เหมือนกันนะ
แฮร์ริ่ง บอก
ไม่รู้รสชาติเขาจะแซ่บจะอะไรไหมเพราะถ้าไม่แซ่บพี่ก็รู้นะปลาที่มันคาวเนาะ
อืม
นะ
อืม
ไปอ่ะเราลองลองลองกินดู
เดี๋ยวทำใจก่อน
<laughs> ใจก่อนนะ
ทำใจก่อน
หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตพวกฝรั่ง พวกท็อปพวกกูเม่มาร์เก็ตอะไรเงี้ยซื้อได้ อ่ะเปิดเลย
มา สิเปิดพระอบเลยได้ประเทศนี้
ซดน้ำก่อนไหม
มึงเอาอย่างมาเว้า โอ้ย อือหือ
มา
นะพี่น้อง
โอ้ อ่ะ
เบิ้ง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 
เอ้ยสูงสูงหน่อยสูงหน่อย
อืม
โอเค
อืมเนี่ย
ดมไหม
อ่ะดมก่อน
กลิ่นเอาเรื่องอยู่ <laughs> ลองลองดมลองดม ลองดมดู
มันก็เดี๋ยว มันออกสมๆ
เออก็ปลาดองเนาะ
คล้ายปลาสมเดี๋ยวสิเทใส่นี่เลยบ่
อ่ะหยิบหยิบหยิบออกมาเป็นตัวตัว
ต้องหยิบหยิบออกมาทีละชิ้นหยิบมา
อืม
หยิบออกมาเป็นตัวตัว
ทีละชิ้น อ่ะหยิบใครหยิบมันแล้วกัน
เอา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 ไว้ข้างนอกอีกอ่ะเอออันนี้ไว้ข้างนอกแล้วหยิบมาใส่โอเค
มาหยิบใครหยิบมันคนละชิ้น
เดี๋ยว
โอ้ชิ้นใหญ่จังวะ
โอ้ เออ
<laughs> กินยังไงเนี่ย
เอาหนึ่งชิ้นแบ่งกันก่อนไหม
เออ
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ไอ้โชว์ใกล้กล้องหน่อย
ลองเบิ่งเนี่ยเอา เนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
หน้าหน้าหน้าดีๆหน่อยหน้า
อ่ะ
เขาม้วนมาเหรอหรืออะไร
อ๋อขมวนขมวนมากเลยนี่
ขมวนขมวน
อ๋อเขาม้วนมาดึงออกต้อง
มันมีไส้ใน
คือมีไม่ไม่ไอติม
ดึงออก
ไม้ใช่ไหมอ๋อมัน
ไม่ไอติม
อ๋อนี่ไงข้างในเขามีพวกอ่าหัวหอมดองอะไรอย่างงี้
มีผักดองอ่าอ่า ช่วยช่วยเขาบอกช่วยตัดช่วยตัดเลี่ยน
อ่าลองดูลองดู
แสดงว่ามันต้องกิน
เขาเขาไม่
กินเลยดีกว่า
คนละครึ่ง
กินหนังกันนะไอ้เขาไม่กินหนังกัน
ฮะ แล้วกินยังไงอ่ะ
เขากินเนื้อไงเขารอเนื้อกิน
อ้าวก็ต้องแบะออกซะนะ
แบะออกแบะออก
อ๋อทำไมไม่กินหนังอ่ะ
จริงเขาไม่กินหนังกัน
กินแล้วมันเป็นไรอ่ะ
มันเหนียวเฉย
อ๋อโอเค
เดือดร้อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดือดร้อนแล้ว
เดี๋ยวหาซ่อนคนสนะ
เราก็แงะ
ซ่อนขูดเอา
ๆใช้มือเลยมือฉีกเลยไอ้
แงะกินแงะแงะกินเนาะ
อุ้ย
อ่ะลองก่อนลองแงะเฉพาะเนื้อมาชิมเล็กๆก่อน
เอา
มาคู่กันเลยไปพร้อมกันเลยไป
เอา น้อยๆนะเอานิดนึงก่อน
อ่ะ ไปพร้อมกัน นะ
เออ
หนึ่งสองไป
หนึ่งสองสามเออ
เปรี้ยวเลยแหละ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวมากเลย
ไม่ ไม่ยอมกิน
เปรี้ยวมากไม่คาวเปรี้ยวจัดๆเลยอ่ะ เปรี้ยวมากๆเลยปะ
อืม
นะ
เออเฮ้ยสม
ส้มส้มมาก
ใช้ได้ปะใช้ได้ไหม
อืมตอนแรกว่าสิข้าวว่าว่าแต่มันกินข้าวหมด
ถือว่า เห็นปกติไอ้พวกเนี้ยไม่นึกว่ามันจะเปรี้ยวนะเห็นหน้าตามันอ่ะนี่เปรี้ยวมากเลย
อืม อืมสม
มันจะมีดองเค็มกับดองเปรี้ยวอันนี้มันจะดองเปรี้ยวอม
อ๋อ
เดี๋ยว
หวานแล้วจะใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็น้ำส้มสายชู
ต่อต่อต่อ แล้วมันจะมีพวกนี้พวกหัวหอมมา
อ่ะเขาบอกต้องกินด้วยกันกับของเขา
หอมใหญ่ หอมใหญ่หัวหอม
เฮ้ยเขาว่าเดี๋ยวหนังมันกินบ่ได้บ่
อย่ากินอย่ากินมันเหนียว
หนังมันเหนียว
ไอปลาพวกนี้อย่างมันเหนียว ปกติฝรั่งเขากินกันกินขนมปัง
เดี๋ยว
ใส่ขนมปังกินปลาเนี่ย
อืม
หืมพี่สำราญได้ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
เฮ้ย นี่มันหนังหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว แล่หนังออกก่อนโอ้โห อ๋อหนังมันเหนียวดีนะ
อ๋อรู้แล้ว
ขายยัง
อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ
อืม
ไอ ทูน่ากระป๋องอ่ะ
อืม
มันจะมีแบบว่ารสที่มันใส่แครกเกอร์อ่ะ นั่นแหละแล้วก็ตักใส่แครกเกอร์กินอ่ะอย่างนั้นเลยรสชาติอย่างนั้นเลย
อืม
ประมาณอย่างนั้นเลยเข้าใจง่ายๆคืออันนั้นอ่ะทูน่า spread อ่ะ
น่าสเปรด
เคยกินไหม
สเปด
ไอที่มันเป็นแครกเกอร์กลมๆมาให้ด้วยแล้วก็เป็นทูน่าตักใส่ขนมปังอ่ะ
เออทูน่าเคยกินแต่อันที่ว่ามันเป็นกระป๋อง กระป๋องบ่มีฉลากเขาเอิ้นเอิ้นอิหยังทูน่าหยังวะ
อะไรทูน่ากระป๋องมีฉลาก
บ่มีฉลากนะมันสิบ่มีฉลากเด้มันสิมีแบบเขาอัดกระป๋องมาซื่อๆนะแต่ว่า ข้างนอกกระป๋องเขามันมันสิบ่มีฉลากแปะ
อ้าวอะไร
ทูน่าไม่มีฉลากแล้วล่ะ
อีหลี
รู้จักปลาทูน่าใช่ไหม
ฮู้
เออ
เดี๋ยวลองเป็นเลย
ทำไมมีฉลากวะ <laughs> งง
เอาโอ้บ่เคยซื้อติ
จ้ะจ้ะแต่ถือว่ารสชาติเออคล้ายๆปลาทูน่าแหละ แต่ออกเปรี้ยว ผมว่ากินได้ผมว่ากินได้
มา กินได้กินได้
กินได้กินได้
มาพี่น้องมา
อ่ะอันนี้พี่สำราญแก้มกับพริกอะ
พริกแล้วก็ไอเขาเรียกอะไร ขิงดอง
เป็นไงแอมเลยไหม
อืม เออเขาถามว่ะ
กินไม่ยากขนาดนั้น
อืม
แต่หน้าตาดูแบบ
คือที่มันกินง่ายเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีคละคาวเลยใช่ไหมไม่มี
เออ
ไม่คาว
บ่
กลิ่นคาว
ไม่คาวเพราะมันเปรี้ยวมาก
ข้าวเลย คือตอนแรกก็ว่าว่าแต่มันสิข้าวไง
อืม
สิว่าไปแล้วอ่ะเอ่อคันเปรียบเทียบกับปลาปลาส้มปลาปลาดองบ้านเฮา
อืม
ของบ้านเฮามันสิมีกลิ่นคาวปลาอยู่เด้
เหรอ
คันกินลงไปเออโอ้อันนี้มันบ่มีแหมแต่ว่าส้ม
วิธีกินของเขาอ่ะคือเขาอ่ะจะเอามาทั้งทั้งทั้งเส้นใช่ไหมทั้ง
ส้มส้มมาก
อ่าอ่า
หนังอ่ะแล้วเขาก็แทะแทะแทะรูดรูดออกมาแล้วก็คือไม่ได้กินหนังไงกิน
เอา รู้แล้ว
อ๋อ
แต่เนื้อแล้วก็รูดออก
ไม่มีก้าง
เดี๋ยวนะ อันนี้
อ่ะลองกินดูไอ้ลองกินแบบนั้นดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคือหยังวะ
ได้อยู่มันไม่มีก้าง
อันนี้คือหยังวะ
หอม
หัวหอม
หัวหอมเขาใส่มากับปลา
หัวหอมดอง
อืม
เออรสชาติรสชาติกินกินไม่ยากแต่หน้าตาดูแบบทำใจยาก
เออส้มเลย
เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
เปรี้ยวมากที่สุดของไทยดองไม่เปรี้ยวอย่างนี้
บ่ คือคือคือผมเป็นคนแบบบ่ค่อยมักกินของของส้มปานใดนะคันส้มแห้งๆแล้วสิแบบอืม
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไม่ชอบพี่หน่อง
เรา
เออ
<laughs>
อืม
ลองไปเอาเกลือมาไหมลองโรยใส่ไหม
ได้ได้
เผื่อจะแบบแซ่บ
เปรี้ยวๆเค็มๆใช่ไหม
อืม โอ้เยี่ยวคันบ่แลคันคันบ่ดึงหนังออกกินยากอยู่เด้อ
เหรอ
เออจะกินแนวใดเอาเนี่ยคันบ่ดึงหนังออกอะ
ไม่เขาอย่างนี้ไง
อ๋อรูดอะนะ
รูดรูดอ่ะลองรูดดู
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องมีหนังติดอีกแหละ
อ่ะลองดูลองดูกินก็ได้อ่ะลองดู
พี่อยากกินหนังพี่ก็ลองดูได้
บ่ออก
ไม่ออก
หนังออกมานำ
อ๋อโอเคงั้นก็กินกับหนังไปเลยกินทั้งหนังไปเลยลองดู
ขอ อืมขอโทษพี่น้องที่นะครับไปกิน
อ่ะลองโรยเกลือหน่อยโรยเกลือโรยเกลือโรยเกลือแล้วก็ใส่พริก
โรยนิดหน่อยนะนิดหน่อย
เอาโอ้
อ่ะผมโรยให้พี่ลองดู
เอา
นิดหน่อย
ใช้นิ้วนิ้วนิ้วโรยเลยก็ได้
เหรอ
อันนั้นเดี๋ยวมันจะไม่นิดหรอกมันเยอะเกินตักอย่างนี้
เทใส่หั่นก็
อ่ะได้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 เฮ้นิดหน่อย
ใส่เลยบ่
พอละ
เดี๋ยวสิลองกินกับเกลือก่อนเด้อ
น่าจะตัดรสชาติเค็มไปปะ
ใส่เกลือไว้เกลือ
กินอะไรอ่ะ
ปลาดองปลาดอง
ปลาดองปลาดอง
อ๋อรสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
รสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยว
ส้ม
มาก
อ๋อปลาส้มอย่างนี้ถ้าเกิดเรายำใส่หอมแดงได้ไหม
ไข่
ปลาปลาของฝรั่งนะเนี่ย
อืม
คล้ายๆ
นั่นแหละเรามายำใส่หอมแดง
เออ ได้ทำแบบไทยๆก็ได้
ใส่พริกใช่
เดี๋ยวนะหาทิชชู่มามือเริ่มสิเปลี่ยนแล้วหาทิชชู่ก่อน
ไม่ไหวชิมด้วยไม่ได้วันเนี้ย
ลองลองลองโรยเป็นผงชูรสแทนนะ
ได้ได้ได้โรยเกลือไปก็ยังไม่ตัดเท่าไหร่เพราะว่ามันเปรี้ยวมาก
อืมส้มส้มเนาะ
หรอไหนเนี่ยขอขอขอชิมหน่อย
คนอภิสิทธิ์เอานี่ไปหมดเลย
แต่ว่าคันคนมักมักกินส้มก็บ่ปานใดดอกเจ้า
เอาแก๊สไปหมดเลย
ขออนุญาตชิมนิดนึง
เป็นโต๊ะ
กระเทียมไหม
อืม
เปรี้ยวมาก
อืม
ปกติเขากินกับขนมปังใช่ไหม
เอาบ่
เออ
อีหลีน่ะ
อืม
ฝรั่งฝรั่งกินขนมปัง
อร่อยนี่
อืม
กินกินไม่ยากกินไม่ยาก
มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะ
เปรี้ยว
บ่ว่าคันคันว่าคนที่มักกินของส้มมันก็สิบ่ปานใดไงเยี่ยวแต่ว่าคันคนแบบบ่มักกินของส้ม
สวัสดีครับ
เฮ้ยพิมพ์รันยังไงเนี่ยหมกมือเมียผมเนี่ยทำไมโบกมือ
อืม ไม่แย่ถ้าชิมดิอร่อย
เหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ลองมาจักหน่อยบ่
เอาฉีกมาสักตอนนะ
อ่ะอ่ะ
นี่เอา
กินไหมเนี่ย
เอาจะน้อยนึง
ซิมซิม
มันแนวเปรี้ยว
นี่เอาเลยสุสาเดี๋ยวตอนไหนน้อง
เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับไหนหยิบมาตอนนี้
เอาเอาตอนนี้นี่ตอนนี้นี่นี่นี่ตอนนี้
หุยคงเป็นแผ้ล
โอ ย คือมาข้ามเห็นยังไงเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
แมนบอ
อืม
ลองกินดู กินแต่เนื้อนะ
โอ้ขนาดดมก็เปรี้ยวแล้วอะ
เปรี้ยวเปรี้ยวรสชาติเปรี้ยว
โห
เปรี้ยวมาก
เฮ้ยแต่ไม่แย่
ดีอยู่ดีอยู่
ไม่แย่กับแก้มมันคือกับแก้ม
นะขอขออนุญาต
กินกับวิสกี้พอดีเลย
วิสกี้นะ
อืม
โอ้เยอะไปปะน่ะ
วิกกี้วิกกี้คืออย่างวิกกี้
ไม่เยอะไม่
เกลือเหรอ
นิดเดียวเอง
นะ
ไม่ผงซูผงซู
เนี่ยแหละ อันนี้แหละวิสกี้
อ๋อ
ผงซูผงซูอ่ะลองดูลองดูใส่ผงซูไปละ
วิสกี้ขาว ไม่แย่นะถ้าซอยพริกสดซอยหอมแดง
ได้
มันไม่มีความคาวเลยสักนิดเดียว
ไม่คาวไม่คาวมันออกแนวเปรี้ยว
เฮ้ยมันมันผิดมันผิดกับสิ่งที่คาดหวังไว้ทีแรกมากเลย
โอ้โอ้เอาเอาทั้งตอนเลยโอ้
ทีแรกนึกถึงอะไรวะนึกถึงปลาร้าสวีเดน
อืมโอ้
ดูดเลยอะโอดูดเลยอะ
โรยไปแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรก็เปรี้ยวอยู่ดิ
เพราะว่า
มันมันมันสมมันสม
ความเปรี้ยวของปลามันกลบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม แม่งเปรี้ยวอย่างเดียว
โอเคทานให้อร่อย
ครับผมขอบคุณ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ไปแวะหาหมอนะเพราะว่ามันจะติดเชื้อที่แขน
ครับ
ใช่ไม่นานหรอกคนนี้อยู่มานาน
อ่าเดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนอาจจะเห็นแค่นี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ติดเชื้อ
สวัสดีพี่
อืม
มา
สวัสดีพี่
ชิ้นที่สองลงเลยดีกว่าเนาะ
นี่ครับ
อ่ะชิ้นที่สองลงเลย
โฮ้ยกินหมดกระปุกเลยเหรอ
เอาตายเลย
โอ้โหใจคอโหดร้าย
โอ้ยแปลว่าแบบมันมันมันเกินคาดไง
อร่อย
อร่อยอร่อย
ตอนแรกแบบมันกลัวไง
เอา
กินอย่างนี้เลย
แต่ ถือว่าแพงนะอ่ะมีกี่ชิ้นหนึ่งกระป๋องมีกี่ชิ้น
สาม
สามชิ้นสามร้อยเก้าเก้าชิ้นละร้อย
อ๋อสามเก้าเก้าเลยเหรอ
กินแล้วเจ็บคอไหมเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามันกินหนังได้เนี่ยกินทั้งคำได้เลยนะแต่แม่งเสือกกินหนังไม่ได้
ทำไมถึงกินไม่ได้
เหนียวมั้ง
ก็ได้อยู่กินได้อยู่เมื่อกี้
ลองกินดิอาจจะกินได้
ลองไหมเจ้า
พี่สำราญกินแล้ว
กินไปแล้วนี่
เหรอ
อืม
กินได้เหรอปกติเลยใช่ไหม
ได้
แล้วมันคาวคืออะไรไหมหนัง
บัวขั้นขั้นที่รูดก็เยอะว่าเอาเข้าปากแล้วก็รูดออกหนังมันติดมาพร้อม
มันมันเปื่อยไงมันเปื่อยไปแล้ว
เออมันเปื่อย
อืม
เอ้าแล้วทำไมอันนี้ไม่กินได้หมดเหรอ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอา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 ไว้กันนั่น
นี่ของใครอ่ะ
พี่สำราญแหละ
อืม
โอ้แข่งไม่ใช่ของคุณอภิสิทธิ์
ไปมาลีไปมาลากินคนเดียวหมดเนาะ
ดองไว้
เฮ้ยแต่ไม่ชอบ ไม่ชอบหนังอย่างนี้ texture มันดุย ไม่ค่อยชอบแต่กินหนังปลาอย่างนี้หนังปลาไม่มีเกล็ดอ่ะ
อ๋อ
กินแต่เนื้อดีกว่า
บอมักบอมัก
โอ้เอามา เอา
กับแก้ม ข้าวหนงข้าวเหนียวเข้าได้ ก็คล้ายๆกินกับปลาส้มอ่ะ
เอาคนเดียวให้กู
ข้าวเหนียวร้อนป่ะ
ก็ร้อนละเย็นแล้ว
ถ้าเป็นปลาดองตัวดังใน TikTok อ่ะเขาจะบอกว่ากินกับมันมันบดอร่อยมาก
อ๋ออาหารฝรั่ง
จะไปรักกินคนเดียวเหลือซ้ำนี่นึงเอา
ลองกินอ่ะอาหารหลักก่อนข้าวเหนียว
อ่ะเจ้า ดงเอาไปด้วยนะ
อ๋อครับผม เอาโอ้มือคนนี้ เป็นได้วะเนี่ย
แต่ยังไงกลิ่นปลาก็สู้กลิ่นวิปครีมไม่ได้ครับ
แซ่บเสย
แต่ว่าตอนแรกเห็นปะล่ะ
อืม
เห็นเห็นหน้าตาปะล่ะกลัวปะล่ะ
โอ้ยกันยังว่าเห็นเห็นอยู่ข้างนอกคือแบบ
อืม ไม่น่ากินเลย
มันเกล็ดมันคล้ายๆงูนะมันเป็นเป็นตาย่านเนาะ
อืม
วันนี้โอตอนตอนโอดมตอนแรกว่า โอว่าโอ้กินเอาเรื่องวะ
กลิ่นไม่หอม
เออผมก็เลยว่าอุ้ย แม่นบ่วะเลยลองดมดมมันก็คล้ายกินปลาส้ม
อืม
แต่พอกินลงไปว่าว่าแต่มันมันสิเหม็นข้าวมันก็บ่เหม็นบ่เหม็นข้าว
แต่พี่สำราญเขากินง่ายเขากินได้ทุกอย่างพี่สำราญ
แต่อืม
แต่พี่สำราญเขากินพวกอาหารญี่ปุ่นไม่ค่อยได้นะจริงๆอะตัวเขาเองอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
<laughs>
แบบ
โห
อาจจะ
ปลาดิบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่เอาเลยอะ
อาจจะไม่ชินไม่ชินเท่าไหร่
ในช่องนี้พี่สำราญเคยกินแซลมอนดิบหรือยัง
ไม่กินไม่กินแกไม่ชอบ
บ่
ใครเห็นแกแกบอกใครเห็นแกแกเห็นคนกินแซลมอนวันนั้นแกยิงเจ็ดนัดอ่ะ
นะ
แกไม่ชอบ
แกแทงเลยใช่ไหม
แกแทง
เหี้ยโคตรดุเลย
<laughs>
มันก็บ่
คนนั้นคือใครรู้ป่ะพี่ถิ่น
บอกเป็นตุเป็นตา
<laughs>
อีกแล้วเหรอพี่ถิ่นบอกกูอีกแล้วเหรอ
เนาะโอ้วันนี้นี่แล่หนังเลยนะเอาวันนี้
อ่าอ่าอ่า
งามๆเลยบัดนี้
จ้ะจ้ะ
แล่หนังออกดีกันแหละมันสิกินง่าย
ดีอย่างหนึ่งไม่มีก้าง
อืม โอ้แต่บ่คันคันปลามันมานี่มีก้างกับบ่เหลือดอก
อืมปลาแฮริ่งมันหน้าตาไงวะปลาแฮริ่ง
ปลา
รู้จักไหมปลาแฮริ่ง
ปลาแฮริ่ง
อืม
บัว ปลาปลาไทยสิฮู้จักบ่หมดอยู่สิว่าปลานอกนี่ก็แล้วโลดแหล้ว
อืมปลาแฮริ่งของพวกฝรั่ง
อู้เขาท่าอยู่ว่ะ แอมเสยต้องกินไปกินมาพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องผมบ่กินของดิบนำเด้อครับ
อันนี้พวกไอ้นี่เขาชอบกินกัน อาหารประจำชาติเขา นอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนอะไรพวกนี้
อ๋อ
รู้จักไหม
รู้จัก
เคยไปไหม
ไม่
ถ้าพูดให้ง่ายๆก็คือพวกไวกิ้งอ่ะรู้จักไวกิ้งไหม
บ่
อ้าว
รู้จักแต่ลูกกิ้ง
<laughs> ไวกิ้งอ่ะ พวกที่หนวดหนวดอ่ะ
หืม
อ้าวเหรอ อธิบายไงดีวะเนี่ย <laughs> นั่นแหละคนพวกไวกิ้ง
คือ อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้ เห็นบางทีคุยไปฟังมาเขาบอกว่า รสชาติเค็มๆมันๆไม่อร่อย
อืม
ก็ว่ามันคนละอันกันเปล่าวะ น่าจะคนละอันกันอันนี้อันนี้มันไม่มันนะ
อันนี้แซ่บอยู่
อืมอันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้เลี่ยน อันนี้ออกเปรี้ยวเลย กับแก้มเลย
อืม
แม่งจะคล้ายๆแตงดองอยู่แล้วเนี่ยเปรี้ยวแบบคล้ายๆแตงดองเลยอ่ะ
กินนะกินกับวิสกี้เนาะ
อ่า
อืม
วิสกี้เลยปะ
นี่ไงวิสกี้เนี่ย
ธรรมดา
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันจะให้นิงกี่มากินน้ำกับเขาเขานี้จาก
หนีไปแล้ว
กลัวพี่น้องจะกลัวแบบพวกอะไรกู
แต่พี่แต่พี่น้องกินได้เชื่อป่ะ
อย่าง
พี่น้องกินกินได้ทุกอย่างพี่น้องอ่ะ
กินได้
ผมอะผมมากินยากสุด อันนู้นก็ไม่กินนี้ก็ไม่กินแต่เนี้ยอันนี้ได้
อันนี้กินได้เห็นป่ะ
กินได้
มันมันพอแบบพอเนื้อข้างในมันมันเหมือนมันมีความนัวนิดนึงด้วยนะรู้สึกอะ
เค็มเค็มมาเหรอ
มันจะมีเหมือนอมหวานนิดนึง
อืม
อ๋อเออเออมีนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเขาก็อาจจะใส่น้ำตาลมาไงตอนดองอ่ะ
โอ้แต่ว่าขบวนการหมักของเจ้าโอเคนะพูดถึงนะ
ใช่ได้ใช่ได้
ขบวนการหมักแสดงว่า
ไม่เห็นใส่พริกใส่อะไรนะ
อืมโอ้คนใส่พริกเน่าเหรอครับ
เหรอ
ขั้นหมักใส่พริกเนี่ยก็แล้วแล้วเน่าเลยเนาะ
เหรอ
อืม เอาโอ้สัน
ตอนแรกกะจะทำเป็นสองแบบ มีแบบนี้ก็ใช่ไหมแล้วก็ยำอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไม่ไหว
อืมอืม
วันนี้ผ่านงานมาหนัก
อืมจักยังตัวยังบุ จะกินยัง
<laughs> พี่สำราญเขาดูมันหนัก
กินยัง
<laughs> อะไรว่าเออกินนี้นะ <laughs> ใช่ไหมเจ้า
เนี่ยนี่แหละกินง่าย
อ่า หากินได้ทุกคนซื้อตามกินได้ครับ ที่ ท็อปหรือกูเม่ ไอพวกซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
รู้จักไหม
ฟูดแลนด์เนี่ยเหรอ
น่าจะมีนะอ่า
น่าจะมีดอกฟูดแลนด์
อืมซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่ง
ฟูดแลนด์ฟูจิยัง
<laughs> ฟูจิไหนอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ฟูจิมันร้านอาหาร
ยู เอฟ เอ็ม ไง
เอ้ยไม่รู้จักด้วยว่ะตัว
ยู เอฟ เอ็ม
เออทำไมรู้จักอ่ะ
ไปส่งของแน่นอน
ส่งของเหรอเหรอ เออเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีนะยูเอ็มมันอยู่แถวกรุงเทพนะ
เขาเป็นคนกรุงเทพ
แถว แถวสุขุมวิท
เออนะ
นี่เป็นไง
เออเว้ยเขาเขาให้เข้าใช่ไหม
เออ มันยังก็สิไปให้เขาเนาะหมอนี่ไว้บอกแปลก
<laughs> แต่ถ้าแถวเนี้ยไม่มีไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ต
บอกว่า
แบบฝรั่งฟูจิอันนั้นอันนั้นของญี่ปุ่น
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์มาร์เก็ตฟูจิ
ยู เอฟ เอ็ม อ่ะ
ไม่อยากไปดอกยากรถติดในเมี่ยง
เออเว้ย ไม่ธรรมดาเว้ยเจ้าเนี่ย
ว้ายธรรมดาเลยอยู่ใส่นี่พิเศษตัวนี้
รู้เรื่องเยอะเว้ย
นะ โหฮอดอันมดออกลูกตัว
ฮะ
มดออกลูก
มดออกลูกเรื่องอะไรอ่ะ
รู้ถึงรู้ยันมดออกลูกอ่ะคือรู้ทุกอย่าง
อ๋อ โอ้ย เก่งเก่งเก่ง
ยกเว้นเลยเจ้าของอะไรบ่ฮู้นะ
เดี๋ยวเป็นลูกตัวเอง
อืม
อืม รู้เรื่องเมียบ้างไหม
ฮะ
รู้เรื่องเมียไหม <laughs> ใส่ใจเมียบ้างไหมรู้เรื่องเมียบ้างปะ ไม่เคยรู้อะไรเลย
โอ้ มันก็สิไปบอกเขาเฮ็ดหยังที่เขาไปเบิ่งคลิปเขาก็ว่ากูอีก มึงอะม่วน
<laughs> มึงขมวนนะ
กูว่าปวดกระบาล
<laughs> รักตลอดพิมพ์นำบอกรักตลอด แต่รักคนอื่นมากกว่า
หล่อมากแต่ละคำเนี่ยโอ้
อ่ะ ให้คะแนนหน่อย สิบคะแนนให้เท่าไหร่
โหแปลว่าอร่อยอะเนี่ยเงียบ
สิบคะแนน สิบคะแนนเต็มสิบไปแล้ว
เฮ้ยเหรอเฮ้ยให้ไม่ห่วงไม่เผื่ออะไรเลยเหรอ แปลว่ากินได้บ่อยๆ โอ้
ซึ่งว่าคันเอา มาเฮ็ดเมนูที่ว่าโอ้ว่าเอาเอามาย่ำเนาะกะสิได้อรรถรสอีกแบบนึง
อ่ายำๆเนาะ น่าจะแซ่บ
อืม
แล้วก็อันนี้เปรี้ยวๆนะอืม
นั่น
บีบมะนาวหน่อย
โอ้โหไม่ต้องบีบแล้ว
เอามันจะได้กลิ่นหอมมะนาว
อือหือ
ราดพริกยำจุ๊ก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 
คันใส่บักนาวบ่ต้องกิน
<laughs>
เออ ว้า
นั่นแหละให้ประมาณเจ็ดผมให้ประมาณเจ็ด
บ่
เคยกินกันนะครับ
แต่ว่า
กับแก้มนั่นแหละเป็นกับข้าวไม่ไม่ไม่น่าได้
บ่เออเป็นกับแกล้ม
เป็นกับแก้มอย่างเดียว
แต่ว่าต้องใส่เครื่องเทศคือจังว่าล่ะหั่นซอยพริกซอยกระเทียม
อ่า ไปหั่นไปยำไปอะไรก็แล้วแต่
แม่นแม่น
สำหรับคนว่าชาวชอบดื่มเนี่ยเอานี้ไปเป็นกับแก้มได้
อือหือเดี๋ยวก่อน โอ้ลูกโดดถึงไงจะต้องไปเนาะ
เออโอเค
อืมเอา
เอ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะบอกขาดเหรอ
เขียนเอ๊ะ โอ้ไอ้กบกบ
เฮ้ยกินสองชิ้นขี้แตกเลยเหรอ
กบ กบกบมันน่วง
ตัดต่อเอาไว้นะจากนี้ สองชิ้นขี้แตกแล้วครับ ไม่กินได้จริงไหมตกลงอ่ะ สองชิ้นขี้แตกครับ
กินไม่ค่อยได้แต่
กินได้จริงไหมตกลงกินได้นะ
ได้ได้
ไม่มีไม่มีอะไร
มันเหมือนบังคับให้เขากินอ่ะ
มีปัญหาทางด้านลำไส้นิดหน่อยแต่อาหารอร่อยนะ
เอ็มเอ็ม
ไอ้สิบไอ้สัตว์ขี้แตกแล้ว
บ่
โอเคโอเคกี่นาทีละพอไหม
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
โอเคพอได้ละ
อืม
อ่ะ
ครับ จุดมือกัน อืม
อร่อยครับแฮริ่งดอง ไม่ได้น่ากลัวเหมือนหน้าตามัน
อันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ลูกชิ้นตัวเอ้ยมันไม่ไม่ไอติมตัว
ไม้เสียบไม้เสียบปลานะใครกินไม่ทันระวังนะปากปากเลยนะ
แม่น
อืม อ่ะลาแล้ว
เฮ้ยเหลืออีกตอนนึงเอาไปนี่ก็ได้
เอาเก็บไว้
เอาเอาไปย่ำกิน
อุ้ยมันเหลือนิดเดียวเองเดี๋ยวไว้ซื้ออีก
เอาบ่
เดี๋ยวไว้ซื้อสิบตัวเลยให้กินกับพี่น้องสองคน
อืมฮะ
กินกับพี่น้อง
เดี๋ยวรอบหน้าเอานี่เอามา มาอันนี้ดีกว่าเอาเอามาย่ำดีกว่า
อ่าได้ได้ได้
เนาะ
ไป
โอ้ไปพี่น้อง ก่อนที่จากกันต้องมีอย่างไรพี่น้องฝากไปที่เก้ามักคลิปมันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลค์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องก่อนจากกันครับฝากไปที่เก้ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้
เออเออ
โคตรมัก
โคตรมัก
เย้